ปาด เอาเอา
สวัสดีครับผมพบกับช่องเปาตามติดชีวิตช้างนะครับวันนี้เราจะพามา ดูเสี่ยมิ่งกับคุณแม่หางดีครับตอนนี้คุณแม่กำลังกินหญ้าอร่อยเลยนะครับผม ดูครับ อ้ำ แซ่บบ่คุณแม่ คุณแม่ลูกอ่อนครับดูตัว อ้วนแล้วครับเอา เอาไปเห็นยังกันนั่นเอีย โอ้ยพุ่นพุ่นพุ่น ไปแล้วพุ่นพุ่น ดูเสือมิ่งของเรา ไปแล้วไปแล้ว ขอหญ้ากินแล้วขอหญ้านะครับขอหญ้าหน่อยครับ ดูครับ เสือมิ่งมานี่เร็ว ไม่มีเสือมิ่งมาทักทาย เอฟ ซี ก่อนเร็ว เร็วเร็วเร็ว แน่ ดูคุณแม่สวัสดีเอาคุณแม่สวัสดีใหม่ดิ สวัสดีใหม่ดิคุณแม่สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ก่อนเร็วเสียงเสียง อ่าสวัสดีค่ะ หิวหญ้าครับ กินอุ้ยกินเยอะเลยครับนี่ มูมามดู อืม ให้เท่าไหร่ก็ไม่อิ่มครับ ดูครับ อร่อยมากคุณแม่นี่ กินอะไรก็อร่อย ดูดู วันนี้ยังไม่ได้ย้ายที่นะครับดูบรรยากาศรอบๆฝนตกเมื่อคืน อากาศเย็นสบายครับตอนนี้ ดูบรรยากาศรอบๆ บรรยากาศดีครับ เอฟ ซี ท่านไหนอยากมาเที่ยวมาได้นะครับ ช่วงนี้อากาศกำลังดี มิ่งมิ่งมิ่ง มิ่งดูครับไปทำอะไรอยู่นั่นมิ่ง มานี่เร็ว ดูครับสะบัดตูด มิ่งมิ่ง ดูคุณแม่ พยายามจะขอหญ้านี่อย่างเดียวครับดูดู โอ้ยบางหันก็หายไปแล้วบ่ยิ้มบ่ ดูครับ ดูเสือมิ่งกัน ดูใกล้ๆกัน ทำอะไรนี่ มาแอบทำอะไรอยู่นี่นี่ฮะ มาแอบเล่นอะไรอยู่นี่นี่ จะออกไปให้ได้เลยบ่
อะไรทำไมเป็นเป็นเรื่อง เสียลูก
ดูถูถูดู หูดเสาบ่ไว้อย่าว่า มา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  มานี่ ดูจะไปรูดเสาบ่น่ะ ตามมาเร็วๆมา
โหอีกแล้ว
เดินสำรวจจับนู่นจับนี่ไปครับดูครับ ดู สำรวจไปเรื่อย เอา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  ไล่ข่อยแล้วบ่นี้ อย่ามาใกล้ผมนะครับอย่ามาใกล้ผมนะครับ ดูครับ
ทำอะไร
ทำอะไรน่ะเอาเอาทำอะไร ดูดู ดูเดินตามมาแล้ว เล่นดินเหรอ โยนโยน โยน โยนเร็ว โยนขึ้น เอาโยน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นผมนะผมจะเล่นขี้ดินเมีย เอาเอา ดูครับ ดู
ตัวเป็นอะไรเนี่ยยังไง
ดูโอ้ยยังนะเอาสิไปโอ้ย
ดึง มันสิดึง
จะดึงต้นไม้เล็กๆครับดูครับเอาดึงฮึด
มีแห้งดึงบ่ล่ะ
ดึก ดึงดึงไหนบ่เนาะดึก
ดึงบ่
ดึงเฮ้ยเอาเอาเฮ้ยโอ้ยดึงยากใช่ไหมเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ดูดูโอ้ยดึงยากใช่ไหมหญ้านี่ไหมเฮ้ย ดึงยากโคตรหญ้านี่ เอาเอาดูครับดึงหญ้าเอ้ยพุ่นนะ เจ้าหญ้าใส่เข้าปากอีกครับ ดูครับ เล่นดินครับเล่นโยน ฮึดฮึด ฮึด ฮะ ดูครับมาเร็วมาทางนี้เร็ว มามา มาฝั่งนี้ ตามมาเร็ว ดูครับเอ้ยเอ้ย ดูดูดูทำอะไรโอ้ยจะไปกินดินเหรอ
ต้องเป็นงานเลย
กินดินแล้วไปแล้ววิ่งไปแล้วไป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 
เป็นหยัง เอ้
จากเอียง
ยคือมักทาแลนเวลาแลน
เอ้ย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 อย่ามาใกล้ผมนะอย่ามาใกล้ผม
มักทาแลน
มาเร็วตามมา ถ้าวิ่งนี้เป็นนักวิ่งร้อยเมตรได้เลยนะครับ นักวิ่งร้อยเมตร ดูครับดูดูโดนโดนแกล้งโดนแกล้ง อย่ามากวนผมอย่ามากวนผมอย่ามากวนผม ถอยไปเลยโอ้ยอย่ามากวนผมโอ้ยอย่ามากวนผมโมโหนะครับหงุดหงิดครับหงุดหงิดดูท่าหงุดหงิดอืออือดูครับเอาโมโหแล้ว มีเสียงด้วยเสียงขู่ครับเสียงขู่ คุณแม่คุณแม่
แม่เป็นอะไรเป็นอะไรมิ่ง
มานี่มานี่อะไรติดคอหรือเปล่ามานี่
เป็นไรมิ่ง มิ่งเป็นไรมิ่ง
คุณแม่ว่ามานี่มานี่มีอะไรติดคอหรือเปล่ามานี่ดิ เฮ้ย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  ดูครับมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ย ดูดูดู ดูครับผม เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเอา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  เอา ดูครับ ไปแล้ว ตุ้งตุ้ง วิ่งมาหาแม่แล้ว คุณแม่ คุณแม่มองดูอะไรคุณแม่ ดูดูมิ่งมิ่งมิ่ง มานี่เร็ว เร็ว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  มานี่ มาแล้ว ถอยแล้ว มานี่มานี่เร็วเร็ว มานี่มานี่ มานี่ ถือกล่องเนี่ยเดี๋ยวมา
ปาด เอาเอาเฮ็ดหยังขาติดบัดนี้เอาออกบ่ได้เอา จะทำอะไรครับมิ่งมิ่งจะทำอะไรนี่ มิ่งจะหนีคอกเหรอ มิ่งจะทำอะไรนี่มิ่ง เอา มิ่งจะจะออกจากคอกใช่ไหมนี่ โอ้คือเก่งเถอะวะ คือสิเก่งเถอะวะ ทำไมจะเก่งแท้นี่ จะปีนคอกนี่ เสียมิ่งปีนคอกนะคะ จะปีนไปไหนเนาะจะปีนจะปีนไปไหนนี่ หนีไปละ โอ้ย
เร็วๆปีนราวไม้โชว์หน่อยเร็ว เร็ว เร็วเร็วเร็ว ปีน รั้วหน่อย ไม่ยอมปีนครับดูไปซ่อนอะไรที่นั่น ดูดู ดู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  ไปเร็วไปเร็ว เอาปีนปีน เอาปีนเร็ว
จะบอกให้ผมปีนทำไม
เอาพี่เอาพี่ นิ่งนิ่งนิ่ง นิ่ง บ่มี มันกิน ไม่นี่ไหมกินนี่ เอาเถอะ ปีน ปีน
มิ่ง
นิ่ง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 
มิ่งครับ
นี่แหละ
อย่าไปแหย่ตูดผมนะ
นี่แหละ นี่แหละ อืม
อืม
นิ่งพี่เร็วนิ่งนิ่งนิ่ง
มิ่งครับ มิ่งครับ <laughs> มิ่ง ไม่ยอมหันมาเลย ไม่ยอมหันมาเลย หันตูดให้เลย
นิ่งนิ่งนิ่ง นิ่ง
มาแล้วมาแล้ว
เอานอนสู้
มาแล้วมาแล้ว หึ นะเล่นดิน เล่นดินม่วนคัก รถมาเฮ็ดอิหยัง
บอกว่าเดี๋ยวเราจะเอาภาพเสี่ยมิ่งปีนรั้วให้ดู
ฮะ
เดี๋ยวเราจะเอาภาพเสี่ยมิ่งปีนรั้วให้ดู ไหนรถมาทางไหนวะ
โอ้ย
บ่มีดอกมื้อนี้เบิดแล้ว เบิดแล้วกินแล้ว
มิ่งครับ มิ่งมิ่ง มิ่ง
นิ่ง ไปเร็วไปเร็ว